ก็คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะฮะตั้งแต่ร้าน
ร้านเก่า
อยู่ที่เก่าเลย เคยมาจัดชุดโปรไปนี่มาอัพเทอร์โบนะฮะ เทอร์โบสูตรใหม่จากอ้วนจูนเนอร์นะฮะ พร้อมยังท่านผู้ชม
อ่ะไป ผู้ชมบอกพร้อมแล้วฮะ
สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างวันนี้ ถามได้
มีพวงมาลัยมีคอนโซล มีเกียร์
วิทยุก็มี อืม
โอเคแบตหมดเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ก็คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะฮะตั้งแต่ร้าน
ร้านเก่า
อยู่ที่เก่าเลย ก็คันนี้ตั้งแต่ร้านเก่าเลยนะฮะก็เคยมาจัดชุดโปรไปนะถ้าจำไม่ผิด ก็จะเป็นเอ่อกล่อง กล่องแคมหัวฉีดสามอย่าง กล่องแคมคลัตช์หัวฉีดเออ วันนี้มา up step หน่อยโอ้ย กี่ปีวะเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าสองสามปีอะที่ไม่ได้เจอ
เกิน ถ้าอู่เก่านะมันโอ้ยย้ายมานี่สามสี่ปีแล้วนะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ ตั้งแต่ยังไม่มีเด็กข้างไข่เลยอ่ะ
<laughs>
ก็รถเขาก็ใช้ปกติดีเปลี่ยนคลัตช์ไปชุดเดียว
ใช้ยาวๆอู่ย้ายหลายปีแล้วนะ
ใช่ไหมอย่างคลัตช์หนึ่งชุดเครื่องสองตัว
<laughs> เครื่อง <laughs> วางท่าไหนเนี่ย
ยังไม่มีอะไรพังนะฮะวันนี้มาอัพเทอร์โบนะฮะเทอร์โบสูตรใหม่จากอ้วนจูนเนอร์นะฮะ บอกเลย ไม่ใช่ เอส เค เอส ปกติ อ่าสูตรพิเศษ รับประกันยาวนานเหมือนเดิม วันนี้มีเทอร์โบแล้ว
มีเกียร์แล้ว
เกียร์ โอ เอส เออ
อ่าใช่
อ่าไอ้กลวย
ไอ้คือรอยลม
ใครทำกลวยลม
<laughs>
ไป อุ้ยเดินดี
วิ่งแรงจังวะแรงวะเออ
มันเดินเรื่อยๆรถมันนิ่งนะ
โคตรแรงเลยอ่ะ
ช่วงล่างมันนิ่งนะถ้าปกติเนี่ยมันมีดึงซ้ายดึงขวานะคันนี้ถือว่านิ่งนะครับท่านผู้ชม
<laughs> โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เจ้าของรถน่าจะดูแลดีด้วยพวกช่วงล่าง
อืมรถเราเงียบเออ ควันไปไง
<laughs> ฮะ
ควัน
วันลดหน่อยได้ไหม
รถหนึ่งรถหน่อยนะ
อืม
สิบสามป่ะ
อืมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
โอ้โหสี่สิบสี่สิบห้า ชิวๆรถมันเดินเรื่อยๆนะ
ใช่ดูดูเหมือนควันบางจะเดินดีกว่าเมื่อกี้
เหรอ
เออ ส
เอาหน่อยเอาหน่อยพ่อหนุ่ม เริ่ม
สภาพบ้านๆเลยนะ
เริ่มปวดขี้แล้วไอ้เหี้ย สภาพนี้ไปไหนใครก็ว่าโดน
<laughs> ใช่ดันสุ่มสี่สุ่มห้านะมีเรียบร้อย
เราโดน
<laughs> เขาต้องโดนสิ
รถแรงขนาดนี้จะมาโดนได้ยังไง
ใช่
อยากขับว่าจะปวดขี้
<laughs> ต้องลองหน่อยนะ
กลัวสับเกียร์แล้วขี้เล็ด
โอ้เกินไป
ไป
ทางโค้งยังเหลืออยู่เลย
แรงดันไม่ค่อยดี
นี่ขนาดแรงดันไม่ดีนะ
ไม่ดีแรงดันไม่ดี ใต้ฝาโลกน้ำมันต้องมาใต้ฝาโลกน้ำมันต้องมา
เข้า
คิดว่าเจ้าของต้องโดนเร็วๆนี้
เข้าโค้งมันยังเอียดอยู่เลย เกียร์สามอ่ะ
จริงๆของมันต้องมี
อืม
เตรียมเตรียมเดี๋ยวดูแรงดันว่าดีขึ้นไหมจูนเพิ่มแล้วไป ดูดูคันด้วย
ทางสวย
เอาเอาเอา
นี่ร้อยหก
แล้วมอไซค์แม่งไม่มีไฟเลยเวน เบรกไปไง
เจียจานใหม่โอเคเลยอันนี้มีสั่นๆ
เดี๋ยวเลยโค้งปุ๊บจอดเลยเดี๋ยวขอลองหน่อย
จัดไปจัดไป แต่ช่วงล่างโดยรวมถือว่าโอเคแล้วติดอย่างเดียวเบรกสั่น กับกับไม่ค่อยอยู่เฉย
กลับไม่ค่อยอยู่ ไอ้เหี้ยนี่มันไม่โอเคนะอย่างเงี้ย
เพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อระยะเบรกไง
ว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้เลยเดี๋ยวทางหมด
รู้สึกแล้ว คันนี้แอบกล่องไว้ในเก๊ด้วยนะคะ โยนถุงยางอยู่ในเก๊หมด อะไรวะเจ๋ง ฮะ
โดนรถขโมยไปแช็ค
เฮ้ย
ไปแช็คแม่งร่วงอีกแล้ว
อ๋อทำหล่น
เออ
ไอ้เหี้ยทำหล่นเองไปหาเขาขโมยไปเช็คเฮ้ยคลัตช์แปลกๆว่ะคลัตช์พี่เขาไปเปลี่ยนมามันตื้นๆ
เออใช่
พร้อมยังท่านผู้ชม
อ่ะไป ผู้ชมบอกพร้อมแล้วฮะ เหมือนคัดมันนมอมนะ
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเบรกเหี้ยจริงว่ะ
เออ <laughs> บอกแล้วให้เผื่อระยะเบรก
ไอ้เหี้ยนี่ต้องฝืนมือสู้เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเหมือนแม่งขัดขืนน่ะ น้องต้องเป็นของพี่คืนนี้ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันไม่เจ็บหรอก
อะไรวะเนี่ย
เจ็บแค่แรกๆ หมายถึงเวลาเบรก
อ๋อ
เราเราเราเขาเรียกว่ารู้สึกแทนผ้าเบรกไง
อ๋อ
เราบอกผ้าเบรกว่าสู้หน่อย
อ๋อโอเค
เออไม่เจ็บหรอกนิดเดียวช่วยช่วยแตะเบรกให้กูอยู่ทีอะไรแบบนี้
อ่า <laughs> โอเคไม่มีสองแง่สองง่ามนะ
งามเดียวก็จบแล้ว
เออ
แรงดันไม่ดีครับ ถ้าตามหลักทฤษฎีแล้วหรือว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทำรถมากว่า สองหมื่น คัน
เย็ดเข้
สองหมื่นล้านคัน
เย็ดเข้
สองหมื่นคันก็ไม่ถึงหรอกใครจะทำรถได้สองหมื่นคันวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน่าจะมีรวมๆเกือบเกือบหมื่นแล้ว
อืมทำมาสามคันอย่างนี้คันที่สามที่ทำมาประสบการณ์ของเรา ก็ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคันที่แล้ววิ่งกว่านี้ คันนี้นั้นไม่ดีจริงๆอ่ากองโซล่าพี่เขาอาจจะไม่เคยเปลี่ยนเลยก็เป็นไปได้เดี๋ยวลองไปถามสอบถามดูนะฮะแล้วก็
อืม
ไอ้ ไส้ปงไส้ปั๊มอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีในอนาคตนะฮะ เพราะนี้ดูแล้ว แรงดันไม่ไม่ work
อืม
ไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหสี่สิบห้า ยืนยืน
ได้อยู่
กองโซล่าเปลี่ยนยางคันนี้
เปลี่ยนไปอยู่แต่ว่ามันก็สองพันกว่าโลละ
สองพันเองเหรอ
อืม
เออแต่ว่ามันไม่ใช่แท้
เอา
อืม
แรงดันไม่ค่อยดี
อ่าฮะ
แรงดันเหลือแค่สามหน่อยๆสามกลางๆถือว่า
ครับผม
อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปกติ
อ่าฮะ
พอสมควร แต่ปั๊มไม่แตก น่าจะพวกไส้กรองไส้กรองอะพี่
ได้เดี๋ยวลองไปเปลี่ยน แท้